เขากำลังโม้แป้งอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเรา ไป ถ่ายคลิปเขาโม้แป้งกันสักหน่อยครับ
ม่วนใช่ เอาแต่ขนมกะ เออไอ้แต่ถ้าเขาวันถ้าได้ข้าวเจ้าเขาก็เอามาโม่เลยเนาะเอาข้าวถ้าได้ข้าวเหนียวเขาก็เอามาโม่เลยเนาะ
เหนียว
เออเอาแต่ข้าวเปียกเนี่ยกะ
เออ
โอ้ถ้าจะล้ำ
กำลังโม้แป้งอันนี้แป้งอะไรข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวสาลีเหนียว
เหนียว
นี่ครับ เป็นข้าวสาลีเหนียวอ๋อก็คือ นี่ครับเม็ดข้าวโพดเนี่ยครับเม็ดข้าวสาลีนะครับ ค่อยๆหยอดลงไป แป้งนี่เอาไปทำอะไรบ้าง เอาไปทำอะไร
ทำขนม
ทำขนม
ขนมที่เขาพูดกันเมื่อกี้ข้าวเปียกอ่ะ
อ๋อ
ทำขนมได้หลายอย่างเนาะเป็นเหมือนข้าวแป้งอ่ะ
อ๋อ
มาที่
นี่ครับ
เอาที่มาก่อน ไป
ก็ใช้
พี่เนี่ย
สองคนครับ ช่วยกันโม่ใหญ่ครับ นี่ครับไก่ละนาพามาดูชาวม้ง โม้แป้งนะครับผมที่ หมู่บ้านชาวม้ง
ข้าวเปียกอ่ะ
ที่ เชียงขวางนะครับประเทศลาวครับ อ๋อมีเด็กๆมารอดูเต็มเลยครับ
ถ้ามือออกไม่ทันจะเดือดขึ้นครับ มีจังหวะเห็นไหม ถ้าเราเสียปัจจัยครับ เดี๋ยวครับ ที่บ้าน ความ โอแป้ง กลัวเขาจะแพ้นะ
นี่ครับแป้งมันก็จะหล่นตามนี้ครับ
ไอ้สกอน้องสกอไอ้ ไอ้สกอเดี๋ยวได้ไหมไอ้